สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Medievaly Battle Simulator ไปเดี๋ยวเราไปลองแคมเปญแรกกันเลย เอาละนี่คือ chapter ที่1โอ้ดูเหมือนว่า อันนี้คือเมืองที่เราจะต้องทำการถล่มนะ ก็คือเราจะได้รับบทเป็นราชา เนี่ยเราจะต้องไปบุกอันนี้คือฝั่งบ้านอันนี้คือสีฟ้านี่คือบ้านเราเราต้องไปบุกบ้านสีแดง แล้วเราก็จะมีเงินด้านบนอุ้ยเขาส่งทหารมาแล้วเขาเริ่มส่งทหารมาแล้วเราต้องส่งทหารแนวหน้าของเราลงมาก่อน เอาละส่งทหารแนวหน้าลงไปอุ้ยเขาส่งนักธนูลงมา นักธนูเรามีไหมนักธนูนี่ไงนักธนู เราต้องเอานักธนูลงมาตั้งรับอุ้ยนักดาบนักดาบนักดาบลงมาด่วน ไม่ได้การไม่ได้การเราต้องเอานักดาบมาเป็นหน่วยแทงของเราแล้วก็เอานักธนูนี่มาเติมด้านหลังฮะตอนนี้ยังพอมีเงินอยู่เราจะส่ง knight ลงไปนี่ เป็นไงแก๊ง knight Axeman Runner เฮ้ย Axeman Runner ก็น่าสนใจเดียวนะ เรามีหน่วยนี่มีหน่วยม้าโอ้ยทหารม้าทหารม้าทหารม้าแบบโล่อุ้ยแบบ อุ้ยดีนะเนี่ยดีนะเอ้ยข้างล่างมีพวกโอ้โหมีพลช้างมีรถเอ้ยเดี๋ยว โดนบุกโดนบุกโดนบุกเอา16ตัวเลย16ตัวออกมารวดเดียว16ตัวนี่ยกมาเป็นกองทัพเลยหนู มาให้มันรู้ซะบ้างว่าพี่เป็นใคร เราจะลงตรงนี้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 ลงไปเยอะก่อนลงไปเยอะ ตอนนี้ เราต้องเน้นปริมาณเข้าสู้รบโอ้โหดู เป็นไงเป็นไงเป็นไง เราบุกฝั่งตรงข้าม ยังไงตรงนี้ผมว่าเราต้องเติมนักธนูลงไปอีก เฮ้ยตังค์ไม่พอตอนนี้เราต้องฆ่าเพื่อเอาเงินก่อน ฆ่ามันเพื่อนโอ้แนวหน้าแนวแท้งแนวแท้งของเราผมว่าเราต้องมี นักโล่นักโล่เราไม่มีนักโล่ไอ้นี่ไง นักโล่เป็น Legion เหรอโอ้โหราคา120เลยนะเอาเรื่องอยู่ ครับผมอยากจะส่งนักธนูไปอีกสัก8นี่ส่งลงไป แนวหน้าแนวหน้าแนวหน้ายังไง เฮ้ยแนวหน้าทำดีๆเฮ้ยไอแนวหน้าแตกหมดแล้วเอาแย่แล้วผมต้องส่งนักดาบลงไปเพิ่ม เฮ้ยด้านขวาเพื่อนด้านขวา ด้านนี้ด้านนี้เพื่อนด้านนี้ ผมสั่งการบ้างได้ไหมเนี่ยสั่งได้สั่งได้นี่ไงนี่ไงนี่ไง โอเค เฮ้ยผมจะเอานักธนูกลับมาก่อน อันนี้ขึ้นไปนี่ขึ้นไป โอเคกำแพงบ้านเขาแตกโอเคกำแพงบ้านแตกแล้ว เราต้องบุกเราต้องบุก โอเคเราเคลียร์ทหารตรงนี้ได้เราก็น่าจะบุกได้ โอเคครับผมเราเข้าไปชิดด้านในเลยนี่เข้าไปประชิดด้านในเลยเพื่อน โจมตี ลุมถล่มบ้านมันเอาบ้านมันให้แตกเอาละผมจะส่งเป็นพลโล่ตรงนี้ใช่ไหม ผมเอาพลโล่ลงตรงนี้โอเคตังผมหมด แล้วพลโล่เฮ้ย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 อย่าปล่อยด้านขวาหลุดเอาด้านซ้ายมีด้านขวามี ผมว่า เรา น่าจะต้องดูบ้านเขาแตกแล้วผมว่าเราต้องลงนักธนูไปตรงนี้ มันบุกทั้งซ้ายทั้งขวาเดี๋ยวนะผมเอาพลช้างไอ้นี่ไงนี่ไงตัวพังบ้านไป ตัวพังบ้านหนึ่งแล้วก็พลช้าง พลช้างบุกไป เอาละเราพม่ารามัน ไม่ใช่แล้ว <laughs> นี่มันสงครามยุคครูเสดไม่ใช่เหรอ เอาละเราส่งอะไรไปเพิ่มอีกได้บ้างในทีมตอนนี้ อุ้ยพลช้างพลช้างน่าจะยืนไม่อยู่นะ โอเคเขาส่งนักธนูมาเลยส่งนักธนูไปบ้าง ลงไปดักตรงนี้ผมว่านักธนูนี่ มีประโยชน์สุดๆเลยเฮ้ยมีพลกระทิงด้วย ไปเลยพลกระทิงใช่บอกว่า มันกระทิงหรือมันม้าหรือมัน พลแรดเหรอมันขี่แรดเหรอน่ะมันมีสามเขาเป็นพลแรด <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว เอาบ้านโดนบุกบ้านโดนบุกตอนไหนบ้านโดนบุก โอ้ไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้สังเกตโอ้บ้านไม่ดูเลือดเลยพวกคุณ อะไรผมโดนแล้วผมโดนเองมา แล้วผมโดนเองเฉยโอ้โหโดนแนวหลัง ผมไม่รู้ไงแล้วผมจะส่งไปเยอะๆเลยเนี่ยพวกทหารนักดาบ โอ้โหมันส่งอ้อมๆมาไงมันส่งแบบซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาที จังหวะคือเรามองพลาดนะมันมีด้านซ้ายด้านขวานี่เราจะต้องส่งทางด้านซ้ายด้านขวา โอเคตอนนี้ กลับมาเราเสียเปรียบหุย ตอนแรกเราได้เปรียบแต่ตอนนี้เราเสียเปรียบแบบโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว ต้องลงผมต้องลงนี่ลงไปก่อนลงไปก่อนลงไปก่อน เฮ้ย ไม่ไหวแฮะ ไม่ไหวแฮะ เฮ้ยสงครามที่เหมือนจะง่ายทำไมมันไม่ง่าย ไม่ไงยิงระเบิดไปหนึ่งที เฮ้ยไม่ได้แล้วบ้าน ผมไม่อยู่แล้วไม่ไหวแล้วส่งลงไปก่อนเท่าที่จะลงไปไหว พลหอกพลหอกทำงานหน่อยพลหอกโอ้โหไม่ไหวเลยเฮ้ย พลม้าพลกระทิงอะไรลงไปให้หมดดิ พลโล่อ่ะพลโล่ลงด้วยพลโล่โหต้องมีแนวโล่เอาแนวโล่ไปยืนรับ damage ผมจะไม่ไหวแล้วนะผมต้องการนักธนูเพิ่ม นักธนูลง ไปยิง ยิงโอ้โห เฮ้ยมันจะไม่ไหวนะเฮ้ยโอ้โหแตกหมด ไม่ไหวแล้วโอ้โห นี่แค่แคมเปญแรกนะเนี่ยเฮ้ย พลิกแพ้เฉย โอ้โห เราผมว่าเมื่อกี้น่ะเราแบบวางแผนผิดพลาดไปหน่อยอ่ะ คือเราปล่อยทหารแบบไปตรงกลางบุกบ้านเขาอย่างเดียวไม่ได้เราต้องแบบบุกซ้ายบุกขวา ผมว่าเราอาจจะต้องพังป้อมซ้ายป้อมขวาเพราะว่าเงินเราน้อยกว่า ทีนี้เราน่าจะต้องอันนี้มี barricade ด้วยเหรอ เฮ้ยนี่ไงโอ้ยมีตัวฟาร์มเอาตัวฟาร์มลงไปฟาร์มก่อนเลย นี่ลงไปข้างละตัว อุ้ยเงินหมด ตัวละเท่าไหร่เนี่ยตัวละ500ตอนนี้ผมกำลังโดนบุกอยู่ แต่ว่าผมจะรอผมจะล้างรอก่อนผมจะเอานักธนูขึ้นมา เฮ้ยมันเอามันบุกแล้วมันเริ่มบุก นักธนูผม นักธนูอย่าเดิน นักธนูมันเอากลับมาได้ไหมกลับมานี่กลับมานี่กลับมานี่ยิงโจมตีชุดนี้ก่อน โจมตีพวกมันโจมตีพวกมัน โอเค โอเคดีดีผมจะเอานักธนูเฝ้าบ้านไว้ก่อน อย่าเพิ่งบุกลึกอย่าเพิ่งบุกลึก กลับมา นักธนูผมไม่ฟังผมเลยเอาละผมจะต้องลง เจ้า นี่นักขุดทอง ปึ๊บนักขุดทอง1ตัว ผมไม่อยากให้นักธนูผมบุกขึ้นไปเท่าไหร่เลยอ่ะ เอ้ยนักธนูขึ้นไปอีกแล้ว แล้วแนวหลังมันก็จะไม่รอดไง แย่ละผมต้องเอานี่หน่วยทหาร ของผมลงไปก่อนตอนนี้บุก ดูเหมือนว่าเราเริ่มเสียเปรียบแบบตั้งแต่เริ่มต้นเลยเฮ้ย มาโดนบุกทางซ้ายทางขวา เฮ้ยแล้วหน่วยฟาร์มเงินหน่วยฟาร์มเงินของผมหน่วยฟาร์มเงินของผมโดนเก็บคิวโดนเก็บคิวเฉยเลยโอ้โหแล้วตัวตั้ง500เพื่อนเอ้ย ไม่ใช่ราคาเล่นๆนะเว้ยเฮ้ย ผมว่าเราอาจจะต้องเปลี่ยนแผนนะเราต้องลงแบบทีละตัว2ตัว ผมว่าลงเยอะเกินไปไม่ใช่เรื่องดี อุ้ยแตกหมดอีกแล้วอะเฮ้ยทำไมมันแตกไวเหลือเกินในรอบนี้อะ ผมว่าเราลงหน่วยทองก่อนมันไม่ได้ดูดิบ้านเมืองแตกอีกแล้วอะ ผมว่าเราอาจจะต้องเปลี่ยนแผนเราต้องเล่นเกมให้มันเร็วกว่านั้น เราอาจจะต้องค่อยๆปล่อยไปทีละตัว2ตัว ตรงนี้เราสามารถกดพอสก่อนเพื่อเอาทหารลงได้ใช่ไหม ผมว่าเราต้องตั้งแบบเป็นหน่วยเล็กๆขึ้นมาก่อนอ่ะอย่างนี้ใช่ไหม1ตัวนี่ข้างละ1ตัวผมจะแยกซ้ายแยกขวา นี่ผมจะใส่ลงไปแบบนี้แล้วก็นักธนูเป็นทีมๆไปเป็นทีมๆเป็นทีมนักธนูลงไป แล้วก็ตัวขุดทอง1ตัวไหนตัวขุดทองมาไหนละ นักขุดทองนักขุดทองยอดรักนักขุดทองเพื่อน ขุดให้มันเร็วๆโอ้โหโอ้โหเดินลึกไปแล้วเดินลึกไปแล้ว เพื่อนเราจะเดินลึกไปแล้ว ผมจะเติมหน่วยดาบแล้วก็ธนูแล้วก็เติมดาบไปสัก3ตัวธนู2ฝั่งนี้ก็ลงดาบ3ลงธนู2อ่ะ เราค่อยๆเล่นค่อยๆจัดการอย่างนี้ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปทีละทีม นักธนูเติมไปข้างละ1พอเวลาปุ๊บเราเติมนักดาบเข้าไปฮะเราเติมนักดาบเข้าไป นี่เติมนักดาบแล้วเติมนักธนูเข้าไปด้วย ผมว่าเราต้องค่อยๆเติมเข้าไปอย่างนี้ฮะถูกต้องถูกต้องที่สุด นี่ถูกต้องที่สุดแล้ว เราต้องค่อยๆเติมทีละนิดทีละนิดเซต2เซต2โอเคดีมากดีมากตอนนี้ เราบุกขึ้นมาถึงด้านหน้าของเขาแล้ว แต่ว่าเราต้องคอยป้องกันด้านหลังด้วยนะเพราะว่า ด้านหลังนี่ค่อนข้างที่จะโดนโจมตีง่าย โอเค เราอ้อมเราล้อม เราอาจจะต้องสั่งการอุ้ยคนเลือดเขาเยอะแฮะ เขามี tower heal ด้วยนี่ว่ะ ถ้าเราบุกเข้าไปตรงๆเราอาจจะเสียเปรียบเราต้องเติมทหารของเราลงไป เอาละได้เวลาเติมทหารของเราลงไปอีกแล้ว ลงไปที2-3ตัว นี่แนวหน้าด้วยแนวหน้า โอ้ยตัวขุดทองด้านหลัง ขุดช้ามาก แต่เราน่าจะรอบนี้เราน่าจะต้องเติมเติมอุ้ยด้านนี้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 เยอะด้านนี้เยอะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเติมลงไปอีกเติมลงไปอีกนักดาบนี่จำเป็นนักดาบโอ้ยโอ้ยด้านซ้ายแตกด้านซ้ายแตกเอาแล้วด้านซ้ายแตกแล้ว เราต้องซื้อทีละนิดนะเราอย่าไปซื้อแบบเป็นกองกำลังเยอะๆขนาดนั้น แบบรอบที่แล้วนั่นคือเราพลาดมาก นี่มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ก่อน นี่ไปโอเคดีมาก แต่เริ่มไม่ไหวแล้วนะ เริ่มไม่ไหวแล้วนะเริ่มแตกแถวแล้วนะเดี๋ยวเราอาจจะต้องรอเขาบุกมานิดนึง ผมอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นแนวนี้ฮะ นี่16ตัวแล้วก็นักธนูมา เล่นมาเป็นทีละกองทัพก็ได้มาไม่เหรอยืนอย่างนี้เหรอ ยืนอย่างนี้เสร็จผมนะเสร็จผมนี่ยืนรับเลยยืนรับเลยนี่เรารอเติมพลทหารนี่เราเติมนักดาบเข้าไป โอเคดี ดีเราจะบุกไปทีละกองทัพดีมากตอนนี้ปีกซ้ายปีกขวาผม เราต้องค่อยๆฮะต้องค่อยๆ ตั้งสติให้ดีตอนนี้ เฮ้ยอันนี้แนวหน้าหมดแนวหน้าหมดเติมแนวหน้าก่อน อันนี้แนวหน้ายังดีแนวหลังยังมี โอเคแนวหน้าแนวหลัง ผมอาจจะต้องเอาอย่างนี้แนวนี้ไปตรงนี้แนวนี้ไปตรงนี้ ไปเติมก่อนไปเติมก่อน ไปเติมด้านนู้นโอเคตรงนี้ผมเอาแนวเอาทหารมาทหาร โอเคทหารผมบุก แล้วตรงนี้ผมเติมแนวรับลงไป ยังไงฮะโอเคแนวรับผมนักธนูผมทำไมไปยิงเบาฝั่งเขาวะ ฝั่งเขายืนโอ้โหนิดเดียวได้แล้วผมว่าเราต้องรอ ให้นักธนูเขาบุกเข้ามาแล้วเราก็ทำการ ลงทหารของเราไปแบบรวดเดียวนี่ล้อมปิดล้อมเป็นไงภารกิจปิดล้อมของเรา เติมไปอีก ไอ้ผมรวย ผมต้องไหว ผมต้องสู้ไหว โอเคผมจะรอเติมโอ้โหผมโดน อันนี้500เฮ้ยเงินผมหมดแล้ว เงินผมหมดอีกแล้วมาต้องโดนแล้วต้องโดนก่อนไม่ไงดันเข้าไปเพื่อน เฮ้ยนี่แค่ภารกิจแรกมันยากขนาดนี้เลยแล้วเนี่ยโอ้โห ไม่น่าจะเชื่อเท่าไหร่ เฮ้ยเราก็วางแผนอย่างดิบอย่างดีแล้วทำไมรอบนี้ยังโดน ไม่ไหวแนวหลังโดน ว่าผมก็คุมทีมได้ดีแล้วนะ ทั้งซ้ายทั้งขวาค่อยๆบุกแล้วยังโดนอีกโอ้โห นี่แค่แคมเปญแรกมันยากมหาโหดขนาดนี้เลยแล้วเพื่อน โอ้โหแตกยับอีกแล้ว แล้วผมจะเอาอะไรลงไปสู้เขาแล้วเนี่ยเฮ้ย อ้าวแตกอีกแล้ว หรือจริงๆแล้วเราควรจะทำรั้วโอ้โหแต่รั้ว500เลยนะ เดี๋ยวลองดูหน่อยได้ไหม แบบถ้ารั้วอันนึงโอ้โหก็500อยู่นะ เอาละผมตัดสินใจว่าเราจะเอาเป็นพลโล่ เอานักธนูดีกว่ามั้ง คิดว่านะอันนี้พลโล่ลงมาก่อนโอเคตรงนี้300โอ้โหแต่ถ้าเราไม่มีตัวคูณเงินก็คือเงินก็ขึ้นช้าอยู่นะ ตรงนี้ผมจะเอานักดาบลงมาฮะตรงนี้ ผมจะพยายามดึงทีมกลับไว้ผมจะพยายามไม่ดันขึ้นไป ดันกลับมากลับมากลับมา มาค่อยๆกันเข้าไป นี่สู้สู้สู้ ตรงนี้สู้ได้แล้วมาเติมนักธนูหน่อย เติมนักธนูเข้าไป ตรงนี้ตีนี้น่าจะสู้ไหว หรือเปล่า ผมว่าผมไม่มีนักขุดทองนี่ก็เงินขึ้นช้าเหมือนกันนะเอาจริงๆนะ ตีนี้ฮะตีนี้ยังไงเอาด้านขวาก่อนด้านขวาก่อน เอาด้านขวาก่อนเอาทีละตัว ดี ดียิงเข้าไปกลับมากลับมากลับมา กลับมาตั้งรับก่อน กลับมาตั้งรับกลับมาตั้งรับโอเคเรากลับมาตั้งรับก่อน อุ้ยนักธนูนักธนูบุกลึกไปแล้วนักธนู นักธนูจ๋านักธนูบุกลึกไปแล้วเพื่อน เราต้องเติมนักธนูเพิ่ม นักธนูเพิ่มทักชุดหนึ่งฮะ แล้วก็โพลโล ผมต้องเป็นแนวหน้านิดนึง นักธนูนักธนูตรงนี้นักธนูแก๊งนี้มา โอเค โอเคไปด้านขวาเราต้องค่อยๆคุม unit ป่ะ ค่อยๆคุม unit ถ้าค่อยๆคุม unit คือได้อยู่ เดี๋ยวถอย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 โอเค แนวหน้าแนวหน้าแนวหน้า แนวหน้าไปเติมกำลังพลธนูลงไป เราจะเติมพลธนูลงไปด้านนี้ ด้านนี้โอเคดีมาก เราไม่สามารถสั่งให้เขาแบบอยู่เฉยๆได้นี่ระเบิดไป ว่าต้องช่วยนะระเบิดเนี่ยต้องช่วย ต้องเอาช่วยเขาเลย แนวธนูพลธนูไปพลธนูมา ไปด้านนี้ด้านนี้หลุดด้านนี้มีการหลุดกันเกิดขึ้น แต่ด้านนี้ส่วนมากเป็นพลธนูนะฮะแต่ผมจะเติมตรงนี้นิดนึงพอ เพราะงั้นกองหน้าผมว่าน่าจะได้แล้วเนี่ย น่าจะบุกเข้าบ้านเขาได้ไหลลงเร็วดีขึ้นเยอะ เดี๋ยวนะผมจะสวิตช์โหมดแล้วเอานักธนูทั้งหมดโจมตีด้านข้างก่อนนะ โจมตีด้านข้างก่อน ดีมาก แก๊งนี้แก๊งนี้ แก๊งนี้โจมตีตรงนี้ก่อน โจมตีเสร็จบุกบุก ผมว่าเราได้รอบนี้เราชนะแน่นอนโอ้โหเป็นไง และแนวหลังของผมจะทำอะไรต่อแนวหลังของผมผมก็จะลง นี่พลหอกลงด้านนี้ลงด้านนี้นักธนูหนึ่งแถว นักธนูหนึ่งแถว ไปดี switch on switch on ไป บุกบ้านนะบุกบ้านนี่เลยไปบุกบ้านนี้ก่อน เอาฝั่งนี้ ส่วนฝั่งนี้ไปบุกด้านขวานี่ฮะ เอาตัวด้านในนี้ไปด้วยไปบุกด้านขวาไปให้หมด ทำไมเขาไม่ตีบ้านนี้กันไม่เป็นไรเราปล่อยเขาจัดการไปเอง แต่ว่าตรงนี้เราน่าจะโอ้โหโอ้โหโดนหนักโดนหนักตรงนี้ฝั่งนี้โดนหนัก ผมว่าถึงเวลาที่เราต้องเติม ทัพของเราเข้าไปอีกเอาระเบิดไปกินซะ <laughs> แต่ผมจะเติมทหารลงไปด้านนี้เพราะว่ามีกองกำลังแอบเคลื่อนพลเข้ามา เติมลงไปตรงนี้ด้วยมา เอาเราผมว่ารอบนี้ผมชนะแบบใสๆเพราะจริงๆนี่พลโล่นี่จำเป็นนะ ดีกว่าไอ้แบบ warrior เยอะเลยอะ แล้วคือการที่เราจัดทัพแบบเป็นรูปขบวน มันช่วยให้เราแบบถล่มเขาง่ายขึ้นเยอะ ยังไงด้านนี้ด้านซ้ายเป็นยังไงบ้าง โอเคตัวใหม่ยังเกิดเรื่อยๆแต่ว่าเรายังไหวนะฮะ ส่วนด้านขวานี่ ไม่น่ามีอะไรพลิกได้แล้วโอเค แล้วคุณดูนะ นี่ เราต้องผ่านไปอีกทั้งหมดอีก1 2 3 4 5 6เพื่อที่จะเข้าโหมด sandbox ได้เราต้องผ่านโหมดธรรมดาให้ได้ก่อน นี่คือ chapter ที่2อุ้ยดูเหมือนว่าบ้านเราจะ มีความใหญ่ขึ้นนะ มีพลทองเหมือนเดิมโอ้โหฝั่งนู้น บ้านยุบยับมาก เหมือนเดิมฮะเราจะใช้แผนเดิมตอนนี้เรามีเงิน700ใช่ไหม อันนี้มันเท่าไหร่นะ อันนี้มัน700พอดี เราจะรอทัพของเขาอุ้ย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 เคลื่อนมาแบบรวดเร็วเหลือเกินมาเราลงตรงนี้เลย นี่เลยลงตรงนี้เลย ไปปุ๊บอันนี้500เราเดี๋ยวเราน่าจะได้แล้ว ปุ๊บแทงแทงเข้าไปดีนี่แล้วก็เติมทัพธนูเข้าไปตาม step เดิมฮะ เราค่อยๆลุยบุกเข้าไป ตรงนี้มีตัวนี่ไงเอาธนูไอ้ระเบิดไปกินก่อน แล้วก็ฝั่งนี้มีพลโล่เหรอพลโล่ตัวเดียว ต้องเจอแก๊งนักดาบของผมแล้ว โอ้โหโหโล่ตัวเดียว โอ้โหเจอนักดาบเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องคุมกลับมาคุมกลับมา กลับมาให้หมด ทั้งหมดกลับมาทั้งหมดกลับทั้งหมดกลับฐาน กลับด่วนกลับด่วน กลับมาตรงนี้เลยกลับมาตรงนี้ ทำไมดื้อล่ะทำไมดื้อล่ะ พลธนูผมดื้ออ่ะ กลับมา เราต้องรอเราต้องรอเพื่อนเราต้องรอ โอเคด้านนู้นด้านนู้นด้านนู้น ด้านขวาโดนด้านขวาบุกไม่เห็นหรือยังไงวะน่ะเอาพลโล่ผมต้องการพลโล่เพิ่ม เดี๋ยวผมเอาระเบิดลงก่อนดีกว่า แล้วก็พลโล่มา พลโล่มาเติมแล้วก็เปลี่ยนโหมดมา switch on switch on กลับมาก่อน ดึงเขาเข้ามาอยู่ในตี้เราก่อน อยู่ในฝั่งของเราแล้วเราก็จะโจมตีเขาอย่างง่ายดาย อย่าพึ่งดันอย่าพึ่งดันรอตังก่อน รอตังอีกนิดนึงไอ้น้อง รีบเหลือเกินมา พลธนูของผมก็ห้าวเหลือเกิน มาเก็บพลโล่แล้วก็ด้านขวาด้านขวา ด้านขวามาเยอะระเบิดไปหนึ่งทีโอเค ระเบิดที่คือช่วยได้เยอะนะจริงๆมาดึงกลับมาดึงกลับมา ปึ๊บโอเค พลโล่ลงไปแล้วก็นักธนู นักธนูต้อง2ชุดนะจริงๆ ถ้าที่ผมคำนวณละ คือมันแบบมันไม่พอจริงๆ ออกขวาออกขวา โอเคแล้วเดี๋ยวผมจะเริ่มดันเขาไปบ้างละ เพราะว่าเขาเริ่มบุกผมไม่หยุดละ ตอนนี้เขาเริ่มบุกไม่หยุดแล้วฮะผมจะต้องเติมทับหลังก่อน นี่ระเบิดไปแล้วก็บุกไป ผมว่าผมจะเอาพลทองนี่1ตัว มันจะช่วยแบบเร่งเงินเร่งเงินโอเค แล้วก็อันนี้อุ้ยบาลิสต้าผมว่าบาลิสต้าลงได้ไหมเนี่ย 1,000เนอะ เราสามารถเอาลงไว้ตรงไหนได้บ้างไว้ตรงนี้เหรอโอเค แล้วก็คุมทีมคุมทีม เราต้องออเดมออเดมออเดมกลับมากลับมากลับมาลึกไปแล้วลึกไปแล้วลึกไปแล้ว ลึกไปแล้วโอเคผมจะเอาพลธนูลงตรงนี้ แล้วก็พลหอกลงตรงนี้ แล้วเอาทั้งหมดกลับมารวมตัวกันก่อน เอาทั้งหมดกลับมารวมตัวกัน โอเค ตรงนี้ไปบุกบุก บุกได้บุกได้ผมระเบิดช่วยต้องระเบิดช่วยนิดนึง แล้วก็พลธนูลงตรงนี้ฮะ พลธนูลงไป พลธนูนี่ช่วยได้เยอะแล้วก็พลโล่นี่ก็ช่วยได้เยอะเหมือนกัน มาผมว่าซ้ายขวาไม่น่ามีปัญหาตอนนี้แต่ตรงกลางผมโดนตรงกลาง มาผมอาจจะต้องดองตังไว้บ้างนี่เอาเราตรงกลางก่อนเราบุกโซนกลาง เรารวมตัวกันบุกโซนกลางแล้วก็ ด้านซ้ายนี่ใช่ไหม ด้านซ้ายนี่ผมโดนอีกแล้ว ผมว่าต้องเอาระเบิดลงก่อนอุ้ยระเบิดอุ้ยหมดตีเราบุกได้แล้วเรียบร้อย หมดไป โอเคงั้นเราจะเปลี่ยนแผน เราจะสร้างทัพใหม่ มานักธนูลงไปฮะ พลขุดทองของเราก็ขุดช้าอยู่นะจริงนะ ช้างเฮ้ยอันนี้ตัวบุกบ้านตัวบุกบ้านไปตัวบุกบ้าน ไปแล้วผมเอาตัวบุกบ้านเริ่มบุกแล้วอันนี้ฝั่งขวาเริ่มบุกเยอะผมมาระเบิดลงไปหนึ่งทีก่อน มา แล้วตัวบุกบ้านผมเริ่มดัน ยังไงผมอยากย้ายชุดนี้มาป้องกันตรงนี้ ป้องกันตีนี้จะทันไหม ผมจะเอาช้างลงไปด้วย ช้างลงไปพลช้าง โอเคด้านนี้ปล่อยเดี๋ยวผมจะปล่อยหลุดเข้าไปนะ เพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวผมน่าจะป้องกันได้อยู่ ว่าพลช้างลงมาตรงตัวหนึ่งตรงนี้ ป่ะโอเคน่าจะป้องกันได้แล้ว พลช้างเดี๋ยวคิวตรงนี้เสร็จก็น่าจะดันบุกไปได้อุ้ย อุ้ยอุ้ยเยอะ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  มาดีไปฮะโดนระเบิดไปชุดหนึ่ง พลช้างผมบุกเข้าไปแล้วตัวบุกบ้านผมบุกเข้าไปแล้วโอเค งั้นตอนนี้ด้านหลังผมไม่น่ามีปัญหาอะไรผมจะลงทองเพิ่ม ฮ่า ทองเพิ่มไปเร่งการขุดไป เฮ้ยตรงนี้ยังไม่จบกันอีกเหรอศึกนี้ผมว่าแย่อย่างนี้ผมว่าแย่นี่เติมพลดาบเข้าไป แล้วก็เติมทหารม้าเข้าไปด้วยมา ทหารวัวกระทิง แล้วก็นักธนูอันนี้ก็เป็นอีกตีหนึ่งไปเลย แล้วก็ตรงนี้บุกเยอะ ตรงนี้บุกเยอะผมจะระเบิดลงไปเบาๆไปหนึ่งชุด เฮ้ยรวมตัวดิรวมตัวอย่าเดินแยกอย่าเดินแยก แล้วมันจะเดินแยกกันไปไหนอะ ตรงนี้ลงนักดาบก่อนนะฮะ ผมจะไม่ปล่อยให้บ้านผมโดนบุกแน่นอนโอเค ด้านในก็ดูเหมือนแบบ ช่วยๆกันถล่มกำแพงเมืองอยู่ ไปบุกต่อบุกต่อแยกเลยซ้ายกับขวาซ้ายกับขวา ส่วนตรงนี้ป้องกันได้อยู่ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง เจ้าบาลิสต้านี่มันสามารถเคลื่อนพลได้ไหม ไม่ได้นะเอาไว้เฝ้าบ้านอย่างเดียวโอเค เฮ้ยตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะ ตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะมาไม่เป็นไรฮะชนะแล้วเรียบร้อยโอ้ย พอเริ่มเล่นเป็นขึ้นหน่อยก็ดู easy ไปเลยอ่ะ ตัวนี้คือ chapter ที่3เอาละในส่วนของ chapter ที่3ก็บ้านของเราดูเหมือนจะเท่าเดิมนะจริงเราสามารถซื้อบ้านเติมได้นะเพื่อเพิ่มเลือด ไอ้เสาๆเนี่ยโอ้โหอันนี้หลายบ้านเลยนะ แผนเราเหมือนเดิมฮะเราต้อง ควบคุมสลับกับไม่ควบคุม แน่นอนว่าเราต้องเอาพลโล่ลงมาก่อน พลโล่กับนักธนูฮะลงไปแล้วก็พลดาบ แล้วก็คุมกลับมาฮะคุมกลับมา เราอย่ารีบดันอย่ารีบดัน โอ้ด้านในด้านในด้านในดันมาเยอะด้านในดันมาเยอะ ผมว่าต้องเอาลงสักบ้านนึงก่อน โอเคมา ค่อยๆดันไปค่อยๆดันไป นี่แหละนี่แหละตีมันตีมันตีมันอย่าปล่อยฟรี เดี๋ยวผมต้องรีบเติมพลโล่ผมว่าเฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งเห็นมันบุกสองทาง มันบุกสองทาง ผมเอาระเบิดลงก่อนเลยระเบิดลงระเบิดลงแล้วก็เติมโอ้โห มันบุกสองทางผมว่าแล้วมันแปลกๆคุมทีมเลยคุมทีมตีนี้เซตนี้มาตรงนี้ เซตนี้มาป้องกันตรงนี้อันนี้ลงไป นักธนูลงไป มาไอ้นี่ไปไหนอีกอะ นักธนูเนี้ยไปไหนอะ รวมทีมกันนี่มารวมทีม มารวมทีมโอ้โห คุมยากมาก โอ้แตกแล้วตีด้านซ้ายแตก ลงทหารเพิ่มฮะลงทหารเพิ่มด่วน ระเบิดลงมาก่อนเลยระเบิดเนี่ยเดี๋ยวผมรอมันเข้ามาใกล้ๆก่อนเอาไม่ได้ตูมเดียวไป ผมว่าอันนี้ไปโจมตีนี้ได้อันนี้เซตนี้ตีนี้กลับมาตีนี้เราจะบุกฝั่งนี้ อย่าเดินไปฝั่งนู้น วันนี้กองกำลังของเราเดินมั่วไปหมดเลยฮะ เดี๋ยวผมจะควบคุมทั้งหมดเลย ไปด้านขวา ด้านขวาแตกแล้วเราจะรวมตัวไปด้านซ้าย เราจะรวมตัวมาด้านซ้ายนี่ไปด้านซ้ายไปส่วนด้านขวานั้น เราจะเอาเป็นนี่ลงมาพอ นี่ลงมานี่ ส่วนเซตนี้ไปบุกฝั่งนี้ แล้วก็ตรงนี้โดนระเบิดไปอีกหนึ่งตูมไป เรียบร้อยเติมพลธนูไปโอเคฝั่งนี้ไม่น่ามีปัญหาโอ้โหเดินอีกแล้วเดินอีกแล้ว ทำไมมันไม่บุกฝั่งซ้ายเร็วเนี่ย ผมละงงกับกองกำลังตัวเองจริงๆเลยอ่ะ มาผมจะเติมลงไป เติมลงไป พลธนูนี่แหละจำเป็นมานี้บุกฝั่งนี้ ว่าเราต้องมาคุมฝั่งนี้คุมเข้มฝั่งนี้ก่อน เฮ้ยแต่เหมือนฝั่งมันมีใครมาตีบ้านผมปะ ฝั่งขวาผมบ้านแตกไปแล้วอะ มาอันนี้ลงไประเบิดตูม โอเคดี โอเคดีมาบุกไปฝั่งนี้ต่อผมจะเติมพลโล่เข้าไป อ่ะฝั่งขวา ฝั่งขวานั้นไปบุกตรงนู้นแล้วเรียบร้อย ผมจะเอาพลโล่ลงมา ปุ๊บแล้วก็นักธนู1เซตพอแล้วก็ตอนนี้มีตังค์นิดนึง ผมจะเอาตัวขุดทองลงมาฮะ ไปช่วยๆกันขุดก่อนโอเค ว่าถ้าเราเร่งตัวขุดทองให้ได้เยอะๆนี่ เราน่าจะรวยเร็วขึ้นหรือเปล่า ฝั่งขวาดูยังไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากมายนะ เพราะงั้นผมจะเติมพลทองเข้าไปอีก ฝั่งขวายังบุกได้ดีฝั่งซ้ายก็ยังบุกได้ดี ที่เราอาจจะต้องเติมตอนนี้ก็น่าจะเป็นรถถล่มบ้านเนี่ยรถถล่มบ้านอยู่ไหน รถถล่มบ้าน900โอเคเดี๋ยวเราจะเติมรถถล่มบ้านโอเคด้านขวา ดูด้านขวาดูทำงานได้ดีนะ ผมอาจจะต้องช่วยด้านซ้ายหรือด้านขวาดีโอ้ตรงนี้เยอะนี่ไง เติมระเบิดไปด้านนี้ก่อนโอเคแล้วก็เราเติมรถไป1คันแล้วก็พลช้าง1ตัวนะฝั่งนี้ ฝั่งด้านขวานี่แตกเรียบไปแล้วเรียบร้อยไม่น่ามีปัญหา ไม่น่าจะโดนบุกแล้วหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยยังบุกอยู่เหมือนเดิมนะ แสดงว่ามันปล่อยตัวตรงด้านนี้โอเคเดี๋ยวเราจะบุกด้านซ้ายต่อ ส่วนด้านขวานี่เดี๋ยวเรารอเงินสักแป๊บนึงก่อนโอเคเราจะลงเป็นนี่ พลหอก แล้วก็ลงระเบิด1ตูมนี่โอเคเคลียร์ โอเคผมว่ารอบนี้เราแบบบุกได้รวดเร็วมากเลยโหกองกำลังของเราก็คือแบบ ยุบยับไปหมดฮะ บอกเลยแม้ตอนช่วงแรกเราแบบว่าเราพลาดไงเราไม่ได้ดูว่ามันบุกได้ทั้งซ้ายทั้งขวา ก็เลยแบบพลาดไปนิดนึงอ่ะแต่พอเราเข้าที่เข้าทางปุ๊บก็ บาลิสต้าแล้วกันลงมาตรงนี้แล้วก็ เอาพลธนูมายืนไว้ตรงนี้เฮ้ยด้านหลังก็โดนบุกอ่ะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรฮะเราน่าจะจบก่อน แน่นอนไม่ไงอยากบุกเหรออยากบุก มาดิอยากบุกไอ้พวกอยากบุกเข้ามาเลย ผมจะลงทหารเข้าไปเยอะๆนี่ ด้านหลังผมก็มีตังค์เยอะด้านหน้าผมก็โอ้โหไม่ต้องไปดูแล้วนะด้านหน้าผมบุกทะลวงแบบ ไม่เหลืออะไรแล้วอะเขาเลยต้องปล่อยทหารมาข้างหลังแทนไง เพราะว่าเขาไม่สามารถสู้เราได้แล้วนะ ผมเนี่ยมาสุดยอดจริงๆเลยชนะแบบไหวชิว เฮ้ย chapter ที่4นี่ ดูเหมือนว่า จะบุกด้านหน้ากันตรงๆนะรอบนี้ แต่ทำไมรอบนี้เหมือนมีบ้านของเรามาด้านหน้าใช่บ้านเราปะ สีเดียวกันไหมอุ้ยใช่จริงด้วยบ้านเราเอาแล้วเราต้องปกป้องบ้านเพิ่มแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว มาถึงมันทะลวงเลยโอ้โหใจเย็น ลงไปก่อน นี่แล้วลงพลโล่ไปเพิ่ม ผมจะพยายามคุมทีมไม่ดีฮะรอบนี้ ระเบิดลงไปก่อน1ตูมนี่1ตูม1ตูมกลับมา อย่าเดินลึกเหมือนเดิม การที่เราเดินลึกไปตั้งแต่ช่วงแรกๆเนี่ยทำให้เราเสียนะ เสียเยอะด้วยไม่ใช่เสียน้อยโอเคมาหยุดหยุดหยุดโอเคดีมากเติมพลธนูลงไปฮะ พลธนูนี่เติมไปได้เยอะๆเลย เปิ๊บเปิ๊บเรารอเดี๋ยวรอบนี้เรามีตังค์เราจะส่งพลขุดทองละ เฮ้ยทหารม้า มันวิ่งเร็วเว้ย มันดีกับบุกทะลวงนะแต่ว่ามันไม่ดีกับการแบบ ตั้งรับเท่าไหร่ นักธนูเนี่ยดีกับการตั้งรับที่สุดแล้ว เราสามารถ speed ได้ด้วยเหรอแต่ยาเลย แค่นี้ก็จะควบคุมทีมไม่ไหวแล้วนะ เอาเราจะลงพลธนูเพิ่มแล้วก็พลหอกเพิ่มโอเคตีนี้น่าจะใหญ่พอแล้วฮะ ก็ด้านหลังอย่าเดินด้านหลังอย่าเดินฮะ ก็เริ่มมีตังยางผมจะเอาพลขุดทองลงไป แล้วก็ด้านหน้าเฮ้ยด้านหน้าลึกด้านหน้าลึก ด้านหน้าลึกลึกไปแล้วลึกไปแล้วโอเคตั้งรับตั้งรับตรงนี้ตั้งรับตรงนี้ ดีมากดีมากเอาล่ะพลขุดทองเพิ่มอีกหนึ่ง ด้านหลังจะได้แบบมีเงินเร็วขึ้นนะ ตรงนี้น่าจะได้อีกตัวหนึ่งพลขุดทองไป3ตัวไป ตรงนี้ระเบิดไป1ลูกโอ้โหเยอะว่ะเยอะ เอาเซตไหนดีเซตนี้ดีกว่า สวยฮะ แล้วก็ผมจะลงเป็น พลโล่เหมือนเดิม พลโล่ลงไปด้านซ้ายนี้บ้าง เดี๋ยวรอบนี้รอเก็บตังค์ชุดใหญ่นะ แล้วก็ลงทีเดียว เป็นในตัวพังบ้าน900มาดีมาดีมาดีโอ้โหด้านซ้ายด้านขวาผมโดนหมดเฮ้ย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  เฮ้ยกองกำลังกองกำลัง มารวมตัวก่อนรวมตัวก่อน ด้านซ้ายโดนด้านซ้ายโดนโอเคแต่ผมมีระเบิดอยู่ ผมมีระเบิดเพราะงั้นผมจะเล็งตรงนี้นี่เอาหลายๆตัวหน่อย ดี แล้วก็เติมไปได้เลยฮะตอนนี้ เติมตัวบุกบ้านแล้วก็ตัวช้างไปอีกหนึ่ง ไอ้บุกบ้านได้2ว่ะ โอเคบุกบ้านได้2เราจะต้องรออีกนิดนึงเดี๋ยวเติมตัวลงทองดีกว่า ตอนนี้ทองมี2ข้างโอเคผมจะขุดตรงนี้เพิ่ม สงครามตอนนี้ก็ เดินทางไปได้ด้วยความแบบราบรื่นสุดๆเลยเพราะว่า แก๊งของผมนั้นช่างแข็งแกร่งเหลือเกินเฮ้ยพลช้างของผมโดนหนักเลยว่ะ ผมอาจจะต้องช่วยพลช้างของผมก่อนนี่ไง แล้วก็เติมตัวขุดทองไปด้านหลังอีกฮะ ดีพอตัวขุดทองผม5ตัวแล้วผมจะพอแล้ว เฮ้ยด้านหลัง ด้านหลัง แย่แล้วด้านหลัง ด้านหลังผมโดน ผมลืมดูไง ผมลืมไปว่ามันจะสร้างทหารมาเรื่อยๆนะ นี่ผมคูณ2นะ นี่แล้วผมก็ลงพลธนูเพิ่มด้านหลัง ก็จะเป็นตีใหม่นี่แล้วก็ระเบิดไป นี่อุ้ยคูณ2วิ่งเร็วขึ้นนะ แล้วก็ตรงนี้ผมจะเติม อะไรดีพลธนูดีกว่า ว่าเราเติมตี้แบบที่มันแข็งแกร่งหน่อย แล้วก็ผมว่าเราน่าจะต้องมีพวกตัวที่แบบ อย่างนี้วิ่งเร็วๆวิ่งเร็วๆนี่ เติมตัววิ่งเร็วๆหน่อย นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง นี่สายวิ่งเร็ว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  เฮ้ยเดี๋ยวว่าผมดองตังมาเอานี่ดีกว่า พลม้ามาพลม้าบ้างนี่วิ่งเร็วแน่นอน ไปเติมเข้าไปเติมเข้าไป ดี ดีนี่ไอ้พวกนี้เหรอพวกนี้อุ้ยด้านหลังด้านหลัง มันเติมพลม้าเหมือนกันมาดิผมก็จะเติมพลม้าเหมือนกันมาดิ ม้าใครจะเร็วกว่ากันมา เราใส่ลุมไปแล้วโอ้โห easy จัดเลย ตัวเกมก็ประมาณนี้ฮะแล้วเราก็มีโหมด Sandbox มีโหมด Survival ให้เราเล่นด้วยโอเคนะถ้าคุณชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะไปแล้วจ้า